จิตรกรรมฝาผนัง พระแม่ธรณีบีบมวยผม ณ วัดชมภูเวก จิตรกรรมฝาผนังอันทรงคุณค่าทางพุทธศิลป์และพุทธประวัติ ถ่ายทอดเหตุการณ์สำคัญในคืนตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระแม่ธรณีเสด็จขึ้นจากพื้นดิน พร้อมบีบมวยผม ให้สายน้ำแห่งบุญบารมี ไหลไล่พญามารและเสนาจนพ่ายพัง ลายเส้นละเอียด สีสันดั้งเดิม ยังคงปรากฏแม้กาลเวลาจะผันผ่านหลายร้อยปี ถือเป็นหนึ่งในภาพพระแม่ธรณีที่งดงามที่สุดในประเทศไทย พระแม่ธรณีภายในพระอุโบสถหลังใหม่ วัดชมภูเวก องค์พระแม่ธรณีบีบมวยผม ประดิษฐานภายในพระอุโบสถ สร้างด้วยวัสดุโลหะผสม และประดับด้วยกระจกสีทองอร่าม แสดงท่าบีบมวยผมด้วยท่วงท่างดงาม สื่อถึงพลังแห่งบุญที่พร้อมปัดเป่ามารร้าย ผู้ศรัทธานิยมเข้ากราบไหว้ภายใน ก่อนสวดมนต์หรือทำบุญในอุโบสถ พระแม่ธรณีกลางสระน้ำวัดชมภูเวก องค์พระแม่ธรณีองค์ใหม่ ที่ประดิษฐานกลางสระน้ำหน้าอุโบสถ สีทองสว่างงดงาม ผิวเนื้อเรียบเนียนสะท้อนแสงแดด เบื้องหน้าเต็มไปด้วยเครื่องสักการะ ทั้งดอกไม้ธูปเทียน และพวงมาลัยจากผู้มีศรัทธา เชื่อกันว่าองค์นี้ให้พรเรื่องความมั่นคง หนุนทรัพย์ และปัดเป่าสิ่งไม่ดีจากที่อยู่อาศัย